นี่คือผู้นำประเทศไทยนะครับอืม อืมนี่คือผู้นำของประเทศไทยครับ พูดไปหัวเราะไปบ้านเมืองกำลังจะเสียดินแดนแล้ว อืม เนี่ยบางคนก็บอกกวนจุดๆๆจังเลยนะอืมนักข่าวก็รักแผ่นดินไทยห่วงแผ่นดินไทยแต่นายกเป็นไงครับ หัวเราะพูดไปหัวเราะไป นะถามก็ไม่ตอบสวนกลับด้วยโอ้ยสนุกสนานจังจากคุณหนู เออบางคนก็ถามนี่นายกประเทศไทยหรือนายกเขมรครับ อืมขอบคุณนักข่าวที่ถามตรงๆว่าเขาบุกเขาบุกลุกเข้ามายึดดินแดนไทยไปสองร้อยเมตรแล้ว อืมคุณหนูว่าไงคะ คุณหนูบอกสันติวิธีค่ะเขาบุกมาจะให้บุกกลับเลยคะ เขาแรงมาจะให้แรงไปเหรือคะอ่าก็เกิดสงครามที่จ๊ะอืมอ๋อถ้ามีใครบุกเข้ามาเราก็สันติวิธีนะ โอ้ยสงสารประเทศไทยจริงๆเลยครับพี่น้องครับ อืม นะครับอ่าฮะ อืมไม่รู้จะว่ายังไงคะ อืมสงสารประเทศครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับรู้สึกสงสาร สงสารประเทศไทยจังเลย อืมพี่น้องรู้สึกยังไงจ๊ะ สันติวิธีนะเขาบุกรุกเข้ามาเนี่ย เอ่อสองร้อยเมตรแล้วนะครับขุดสนามเพาะ นะขุดสนามเพาะนะสุดสนามเพาะเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่าคูเลตคูเลตขุดเป็นร่องร่อง ทหารก็อยู่ในร่องนะครับแล้วเอาปืนวางแล้วคอยจะจะยิงทหารไทยแล้วนะจ๊ะอืม อืม เอาไงดีจ๊ะท่านนายกจ๊ะ เออผมว่านายกคนนี้อาจจะไม่เหมาะกับเป็นผู้นำผู้นำของประเทศไทยนะ ภาวะผู้นำเนี่ยผมว่าส่วนตัวนะผมคิดว่าไม่ไม่มีภาวะผู้นำ ประเทศกำลังจะเสียดินแดน ฮุนเซนจะพาเราไปฟ้องศาลโลก นะครับแล้วก็ ด่าทอเราทุกวันว่าเราไปบุกรุกประเทศเขา นะครับเราไปลุกลานประเทศเขา เราส่งโดรนเข้าไป เอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรไปลุกล้ำดินแดนเขาซึ่งมันไม่เป็นความจริงอะไรเลย นะครับมันไม่เป็นความจริงอะไรเลยแต่นายกเราบอกว่าสันติวิธีค่ะ สันติวิธีค่ะ นะถ้าเขาแรงมาเราแรงไปมันก็เกิดสงครามละจ้าไม่ใช่สันติวิธีจ้าเสียดายชีวิตมนุษย์จ้าอืมนะ คืออย่างนี้ ผมเองเนี่ยเป็นผู้บรรยายวิชาการเจรจาต่อรองนะครับพี่น้องครับต้องขออนุญาตให้ความรู้กับประชาชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องสันติวิธี สันติวิธีเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งแรงอีกฝ่ายหนึ่งเย็นอันนี้ถูกต้อง นะครับแต่หลักของการเจรจาต่อรองเนี่ยผมเป็นผู้บรรยายวิชา negotiation ให้สถาบันการเงินและสหกรณ์และบริษัท หลักของสันติวิธีเขาไม่ได้ใช้หลักเดียวคือหลักเอ่อเขาหลักของการเจรจาต่อรองไม่ได้ใช้หลักสันติวิธีอย่างเดียว นะเขมรบุกบ้านเรามาสองร้อยเมตรแล้วเราสันติวิธี <laughs> นะครับไม่ได้ครับ นะเขาบุกรุกเข้ามาเราก็ต้องยิงและที่ผ่านมาทหารไทยก็ยิงทหารเขมรตุยไปแล้วหนึ่งศพอันนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะอะไรเพราะบุกรุกเข้ามาเหมือนเหมือนเราบ้านเราเนี่ย หลักกฎหมายง่ายๆเลยมีเราอยู่ในบ้านมีคนบุกรุกเข้ามาแล้วมาทำร้ายเราตบตีเราไล่ก็ไม่ไปเราก็ต้องไปไงต้องยิงตอบโต้ไป แม้กระทั่งศาลฎีกายังบอกเลยสิทธิโดยชอบธรรมในการที่เราจะปกป้องบ้านเมืองของเรา นะครับในมาตราหกสิบแปดของกฎหมายอาญาเขาบอกว่านะทุกคนมีสิทธิ์ป้องกันตัว ภยันตรายที่ละเมิดต่อกฎหมายภยันตรายใกล้จะถึงอันนี้บุกเข้ามาในบ้านเราแล้ว บุกเข้ามาสองร้อยเมตรเนี่ยแล้วก็นั่งพนมมือแล้วก็บอกสันติวิธีจ้า สันติวิธีจ้า นะบุกเข้ามาในห้องนอนเรา นะเข้ามาจะข่มขืนเมียเรานะสมมตินะผมนอนอยู่สมมติผมมีเมียบุกเข้ามาในบ้านจะข่มขืนเมียเราก็แล้วปล่อยให้เขาข่มขืนไปเหรอ มันไม่ใช่ครับนี่บุกรุกเข้ามาสองร้อยเมตรแล้วจ้า นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กดกดไลค์กดแชร์ให้จารย์เดย์ด้วย มันเป็นหลักพื้นฐานนะคนบุกเข้ามาในบ้านเราเข้าสองร้อยเมตรน่ะนะเหมือนบุกเข้ามาในสนามหญ้าในบ้านเราเข้ามาขโมยของแล้วเราก็บอกสันติวิธีปล่อยเข้าไปเถอะ นะเออนะถ้าเขาแรงเราแรงเดี๋ยวมันไม่ไม่ใช่สันติวิธีไม่ใช่ครับ นะหลักของการเจรจาต่อรองเนี่ยมันจะต้องมีทักษะในการเจรจาต่อรอง นะเราต้องมีเครื่องมือในการเจรจาต่อรอง นะหลักนะที่ผมสอนเนี่ยนะครับก็คือว่าอะไรสมมติมีการบุกมาเนี่ยเราต้องปิดด่าน ปิดด่านให้หมดเลยส่งเขมรกลับ เลิกค้าขายกับมัน กดดันมันน้ำไฟอะไรสินคงสินค้าน้ำมันแก๊สเกิดสินค้าสำคัญอุปโภคบริโภคมาม่าไวๆต่างๆไม่ต้องส่งให้มันปิดด่านให้หมด ส่งคนของมันกลับประเทศไป ต้องกดดันนี่แหละเขาเรียกว่าสันติวิธีเพิ่มอำนาจต่อรองว่าเออถ้าขืนเองบุกเข้ามาอีกนะเข้ามาสองร้อยเมตรเองต้องถอยไป เองต้องหยุดพูดจาก้าวร้าวให้ร้ายปิดพรมแดนเลยเอาแบบอเมริกาเห็นนะ นะอเมริกาตอนนี้บางประเทศนี่ห้ามเข้าประเทศแล้วเห็นนะ คือมันต้องมีสร้างทักษะ สร้างอำนาจต่อรองสร้างปิดพรมแดนหมด เอาทหารทหารไปตึงไว้ให้หมดรถถงรถถังรถอะไรต่างๆโดนเดินแบบนี้มันจะสร้างอำนาจต่อรองเขมรมันถึงจะกลัวไอ้แบบนี้เป็นไงมันไม่กลัวบอกโอ้ยผู้นำไทยไร้เดียงสาผู้นำไทยไร้ความรู้ไร้ความสามารถไร้ประสบการณ์ไร้ภาวะผู้นำนะมันสบายแล้วแม่งได้เด็กๆมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีไร้เดียงสาไร้ความรู้ความสามารถมันก็เห็นว่าอะไรบ้านเมืองเรามีผู้นำที่อ่อนแอ พอผู้นำที่อ่อนแอแม่ก็หนึ่งทั้งบุกรุกเข้ามาขุดสนามเพาะ นะขุดสนามเพาะในประเทศเราหรือที่เขาเรียกว่าคูเหล็ก ทำเป็นหลุมๆอ่ะนะเหมือนคลองอ่ะเหมือนเหมือนคูเหมือนคลองแล้วก็เอาทหารลงไปซุ่มตรงนั้น แล้วก็คอยซุ่มยิงเรา บุกรุกประเทศเราประเทศเราก็ไม่ว่าอะไรสันติวิธีเพราะอะไรเพราะผู้นำเราอ่อนแอ นะครับนะผู้นำเราอ่อนแอนะนะครับมันจะกล่าวหาเราด่าเราข่มขู่เราผู้นำเราบอกนะ สันติวิธีจ้าเป็นอะไรไหมคะ เขมรบุกประเทศไทยสองร้อยเมตรเป็นอะไรเหรือคะ นะครับเป็นอะไรเหรือคะแม่ทัพภาคสองบอกแม่งบุกเข้ามาสองร้อยเมตรแล้วเป็นอะไรไหมคะเดี๋ยวมันก็บุกเข้ามาเป็นกิโลครับ บุกเข้ามาเป็นกิโลเมตรก็เป็นอะไรไหมคะ นะยึดช่องบกไปแล้วเป็นอะไรไหมคะ <laughs> นะครับแล้วก็การพูดไปแล้วหัวเราะไปเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าไม่มีมารยาท เราเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับเราไม่ควรที่จะพูดไปหัวเราะไปบ้านเมืองกำลังจะเสียดินแดน และตอนนี้เสียดินแดนไปแล้วสองร้อยเมตร จนทหารเนี่ยภาคสองเนี่ยต้องยิงจนตายตายไปแล้วหนึ่งศพ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำที่มันไม่เหมาะ นะไปลองดูเรื่องสงครามอะไรส่งด่วนนะไปดูนะ นะเจ้าสัวเอาลูกชายมาเป็น ซี อี โอ สุดท้าย นะกิจการก็เจ๊ง พ่อแม่รังแกฉันเนี่ยฉันไม่น่าจะมาเป็น ซี อี โอ ก็ต้องมาเป็นไปดูไอ้ไอ้หนัง Netflix อะสงครามส่งด่วนผมดูแล้วนะหกเจ็ดตอนอะนะสุดท้ายลูกเราก็ทำอะไรไม่ได้คือคนเราบางครั้งมันไม่มีความรู้ความสามารถบุคลิกภาพภาวะผู้นำบางทีมันไม่บอก กับตำแหน่งสำคัญนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งนายกเนี่ยการเอาลูกเอาหลานมาเป็นเนี่ยเราก็ดูเราเห็นเห็นในบ้านเมืองเราก็เป็นไงก็เสียหาย เขมรบุกมาสองร้อยเมตร นักข่าวก็เป็นคนไทยก็เลยถามว่าเนี่ยมันบุกเข้ามาแล้วสองร้อยเมตรเนี่ยจะทำยังไง สันติวิธีฆ่าไม่ได้ครับต้องปิดด่านให้หมด สร้างทักษะสร้างอำนาจต่อรองอันนี้หัวใจของวิชา negotiation เทคนิคเนี่ยผมสอนวิชานี้ให้กับแบงค์ นะครับคุณต้องสร้างทักษะนะครับในเมื่อคุณบุกมาเราก็ต้องเอาทหารไปตรึงกำลังมันจะได้หยุดมันจะได้กลัว โดนเดินต่างๆพร้อมปิดโดงปิดด่านห้ามค้าขายตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตเหมือนสมัยเมียนมาไอ้พวกมิจฉาชีพนะ พอเราตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตตัดอะไรต่างๆแม่ก็หายไปจากจากเมียนมาย้ายไปอยู่เขมรจนเขมรมีรายได้ปีนึงตั้งกี่แสนล้านตามรายงานข่าวต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราต้องสร้างสร้างอำนาจต่อรองช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะ นะพี่เดมาจัดรายการเลยกดไลค์กดแชร์ด้วยเราจะได้เปิดประเด็น นะเป็นปากเป็นเสียง นะครับนะไอ้พูดไปหัวเราะไปนะจบฮะแล้วเวลาเขาถามช่วยตอบคำถามไม่ใช่ถามกลับ นะไม่ใช่ถามกลับนักข่าวภาษาฝรั่งเขาเรียก pitch back นะเหมือนลูกเทนนิสอ่ะตีไปแล้วตีกลับ มึงถามกูกูไม่ตอบแล้วแต่กูถามมึงว่ามึงถามทำไมอะไรต่างๆ คือผมแปลกนะเป็นผู้นำประเทศเขาถามก็ต้องตอบเขาต้องการคำตอบ ไม่ใช่ถามกลับนักนักข่าวว่ามาถามทำไมไปดูหน้างานหรือยังใช่ไหมคะอะไรต่างมันคือคุณต้องตอบคำถามไม่ใช่ถามกลับ แล้วแล้วคุณจะมาเป็นนายกทำไมถ้าเรามีนายกแบบแพทองธารเนี่ยผมว่าใครๆก็เป็นนายกได้หมด นะใครๆก็เป็นได้หมดรปภก็เป็นได้ใครก็เป็นได้เป็นได้หมดทุกอาชีพเป็นได้หมดจบป สี่ ก็เป็นได้จบอะไรได้หมดนะครับถ้าเกิดว่านายกเนี่ยเวลาถามไปแล้วก็ไม่ตอบแล้วถามกลับเนี่ย นะครับนะแล้วก็พูดไปหัวเราะไปอะไรต่างเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าคือเราต้องตอบคำถามเพราะเราเป็นนายกเรื่องใหญ่เรื่องโตขนาดนี้ เรื่องการที่เราจะเสียดินแดนเราต้องถามกลับครับทำไงเขาบุกมาแล้วลุกมาแล้วสองร้อยแล้วเขาข่มขู่ทุกวันจะไปศาลโลกศาลโลกเราจะทำยังไงให้เขาขู่ทุกวันนี้แหละกลายเป็นประเทศกระจอกงอกง่ายไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีไหนนายกหาเสียงบอกว่าเลือกพรรคเพื่อไทยเราจะมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีตอนนี้เราไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี แรกๆประชาชนไร้เกียรติและศักดิ์ศรีมีบ้านก็โดนยึดมีรถก็โดนยึดทุกสิ่งทุกอย่างโดนยึดหมดทำมาหากินก็ไม่ได้ทุกวันนี้เจ๊งหมดตอนนี้ ตอนแรกประชาชนไร้ศักดิ์ศรีตอนนี้ประเทศไร้ศักดิ์ศรี เพราะโดนประเทศกัมพูชาโดยนายกฮุนเซนเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกชายก็ฮุนมาเนี่ยสองพ่อลูกเนี่ยโอ้โหพูดจาทำให้ประเทศเราอ่าอ่าไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีเลย ประเทศไร้ศักดิ์ศรีที่ผ่านมาประชาชนไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีเพราะไม่มีจะกิน นะถูกยึดบ้านยึดรถหมดตอนนี้ก็ ตอนก่อนประชาชนไร้ศักดิ์ศรีตอนนี้ประเทศไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี ผมว่าเราน่าจะเปลี่ยนนายกนะ นะครับก็ฝากคุณทักษิณว่าเออถ้าลูกคุณนั้นดูแล้วเนี่ยมันแก้ปัญหาประเทศไม่ได้เนี่ยแล้วประเทศกำลังจะโดนยึดดินแดนเนี่ยเขมรแม่งขู่ทุกวันทุกวันเช้ากลางวันเย็นวันวันนี้แม่งโพสต์ โซเชียลทุกวัน นะโพสต์ทุกวันทุกวันด่าประเทศเราทุกวันทุกวันเนี่ยแล้วลูกสาวคุณทำอะไรไม่ได้เนี่ยผมว่าคุณมาเป็นเองเลยดีกว่าไหมคุณทักษิณหรือไม่คุณก็หาลูกน้องคนอื่นคุณมาเป็นเยอะแยะไป นะครับเหลือใครบ้างอ่ะหรือไม่ก็เอาพรรคอื่นก็ได้มาเป็น ไม่ผมจริงๆนะผมดูแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่พรรคเพื่อไทยมาบริหารประเทศเนี่ยประชาชนก็ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีไม่มีจะกินอยู่ก็ลำบากข้าวของแพงนายทุนแม่งก็ไปยืนตีกอล์ฟอยู่ข้างรัฐบาลหมดแล้ว นายทุนก็ไปยืนข้างทักษิณหมด นายทุนแม่งอยากจะขึ้นราคาสินค้าแม่งก็ทำ นะแต่ปรากฏสินค้าเกษตรแม่งไปไงตกต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดิน นะนะครับนี่คือประชาชนไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีตอนนี้ก็ประเทศไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีแล้วพี่น้องว่าจริงไหมล่ะ ใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นว่าบ้านเมืองแม่งจะอยู่กันแบบนี้ นะครับเพราะแล้วก็ผมไม่ชอบลงที่ว่า นักข่าวเขาถามเขาอยากจะรู้ว่าเราจะมีจุดยืนยังไงในการตอบโต้กับเขมร กับพูดไปหัวเราะไปมันมันน่าขำ แล้วคุณดูไอ้คนแก่ๆทั้งหลายข้างๆนายกไม่มีใครกล้าเตือนเพราะอะไรเขาเป็นลูกนายใหญ่ไม่มีใครกล้าเตือนเลยแก่ๆทั้งนั้นภูมิธรรมเจ็ดแปดสิบทั้งนั้นนะอาจนุทินบ้างใครจะใครข้างๆนะ นะสุริยงสุริยะอายุหกสิบกว่าเนี่ยนะรุ่นรุ่นเดียวกับผมเนี่ยแก่แล้วไม่มีใครกล้าตักเตือนคุณหนูเลยเพราะอะไรเพราะลูกนายใหญ่ ไม่มีใครกล้าตักเตือนก็หัวเราะกันนะแทนที่สะกิด อย่าจ้ะอย่าคุณหนูอย่านะคุณหนูอย่านะอะไรต่างลูกอย่านะไม่มีใครเตือนเลยนะพอไม่มีใครตักใครเตือนมันก็กลายเป็นอะไรให้สิ่งที่กูทำเนี่ยกูทำได้ ผมว่ามันจะไปกันใหญ่แล้วผมเห็นด้วยคุณช่อแล้วก็น้องไอซ์นะที่ออกมาว่านายกคนนี้ นะนะครับไม่มีภาวะผู้นำเลยไม่เหมาะสมเลย นะครับแล้วก็อ่อนด้อยประสบการณ์ทางด้านการเมือง นะครับไปพูดได้ไงเราสนิทสนมกับฮุนเซนการสนิทสนมเป็นเรื่องดีนะครับนะเป็นเรื่องดีได้ไงทุกคนนี้เขาก็เลยมองคำถามนักข่าวเขาบอกว่ามีคนไทยกับคนกัมพูชาเนี่ยไปเกี่ยวดองกัน และเป็นตระกูลของท่านด้วยเขาก็เลยมีการตั้งคำถามกันในโซเชียลว่านะไอ้ตระกูลคนไทยกับตระกูลของเอ่อของสมเด็จฮุนเซนเนี่ย มีการรวมหัวกันจะทำให้ประเทศไทยเสียดินแดงหรือเปล่าปั่นกระแสการเมืองของแต่ละประเทศหรือเปล่าการบริหารประเทศ นะล้มเหลวเศรษฐกิจตกต่ำ นะนะครับแล้วก็นะปลุกกระแสการคลั่งชาติหวังผลการเลือกตั้งหรือเปล่า เขาเริ่มสงสัยแล้วเพราะคุณไปพูดได้ไงสนิทสนมกันสนิทสนมกันแล้วทำไมคุณไม่คุยกันอ่ะ นะครับคนก็เลยว่าเอาสนิทสนมกันนะมึงอยากทำก็ทำเลยอยากจะบุกดินแดนประเทศสองร้อยเมตรก็ทำไปเพราะรัฐบาลไทยก็จะไม่ว่าอะไรเพื่อประโยชน์ของคุณทางการเมืองภายในประเทศของเขมรหรือเปล่า คนเริ่มตั้งคำถามเริ่มไม่ไว้วางใจแล้วว่าเอ๊ะผู้นำสองประเทศเนี่ย นะมารู้กันนะจะทำให้ประเทศเสียดินแดนหรือจะมีการขายชาติในอนาคตหรือไม่แม้กระทั่งฝ่ายค้านเขมรก็ยังบอกเลยว่าเฮ้ยไอ้ผู้นำเขมรกับไอ้ผู้นำไทยสนิทกันเนี่ยจะเป็นที่มาของการขายชาติหรือเปล่าประเทศเขายังตั้งคำถามแบบนี้ประเทศเราก็มีคนตั้งคำถามพี่น้องว่าไงนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ นะนะครับพูดมาได้ไงสนิทกันสนิทกันก็โทรไปคุยสิครับ นะโทรไปคุยครับทำไมไม่คุยล่ะครับบอกเบาหน่อย นะคุณลุงคุณเซน นะทักษิณไปไหนแล้วครับหายไปเลยฮะตอนนี้ พอบ้านเมืองเสียหายขึ้นมาตอนนี้แหละครับเนี่ยบุกเข้ามาแล้วสองร้อยเมตรเนี่ย นะครับนะอืมแล้วยังพอคุยเสร็จปุ๊บเดินเข้าไปเหมือนจะคุกคามนักข่าวหรือเปล่าไปไหนแล้วนักข่าวคนนั้นทำไมดุจัง นะทำไมพูดจารุนแรงทำไมหึหึ นะอืมอะไรต่างๆผมว่ามันดูแล้วมันไม่เหมาะสมสีหน้าสีตามันแสดงให้เห็นข้าเป็นนายกข้าอยากทำอะไรก็ได้ อยากจะชี้นิ้วอยากจะย้อนถามอยากจะเยาะเย้ยถากถางก็ได้หรือเปล่าผมว่าบ้านเมืองเรา เราแย่ไปเรื่อยๆแล้ว นะครับเรื่องนายกในวันนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไง อืม นะครับอืมนะครับนี่คือ เอ่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับประเทศเราเขมรบุกมาสองร้อยเมตรแล้วแม่ทัพภาคสองก็พูดชัดเจนว่าบุกมาสองร้อยเมตรนายกยังไม่เคยไปดูภูมิธรรมยังไม่เคยไปดู และพอนักข่าวถามว่าจะเอายังไงดีเขาบุกมาแล้วสองร้อยเมตรบอกสันติวิธีสันติวิธีอะไรล่ะครับ นะทหารไทยยิงทหารเขมรตายไปแล้วหนึ่งศพอันนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะว่าบุกรุกประเทศเราเหมือนมีคนบุกเข้ามาในบ้านเราเข้าใจนะเออ นะผมว่าเราไม่ควรมีนายกแบบนี้สมัยหน้าผมไม่รู้ว่าคนนี้ยังจะเป็นนายกอยู่ไหม นะครับนะเศรษฐกิจก็ตกต่ำ นะนะประชาชนก็ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีตอนนี้ประเทศแม่งไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีโดนเขมรด่าทุกวันทั้งด่าทั้งขู่เลย ด่าด้วยขู่ด้วยแม่งโพสทุกวันเลย นะปิดพรมแดนแม่งไปจบๆสิ้นๆไปไม่ต้องทำมาค้าขายคนเขมรก็ส่งกลับไปแบบอเมริกาทำแม่งไล่ไอ้พวกที่เห็นนะไอ้พวกที่ไม่เป็นประโยชน์กับอเมริกาทำแม่งไล่ออกไปหมดแล้ว นะไล่ไล่ไปหมดแล้วประธานาธิบดีทำ นะครับแล้วประเทศไหนที่ดูแล้ว ไม่เป็นประโยชน์กับอเมริกันอเมริกันแม่งไล่หมดเนี่ยยี่สิบเอ็ดนาทีสุทธิชัยหยุ่นโพสต์ ด่วน นะครับนะเขาบอกด่วน ประธานาธิบดีทรัมป์ลงนามคำสั่งห้ามการเดินทางเข้าอเมริกาทั้งหมดสิบสองประเทศ ได้แก่อัฟกานิสถานเมียนมาชาดสาธารณรัฐคองโก อีเคลทอเรียนิกีเอทิเลียเฮติอิหร่านลิเบียโซมาเลียซูดานเยเมน นะครับนี่เห็นไหมและอีกเจ็ดประเทศและอีกเจ็ดประเทศที่พลเมืองต้องเผชิญข้อจำกัดการเดินทางบางส่วนเช่นบุนดีคิวบาลาวเซียราลีโอโตโกเติร์กเมนิสถานเวเนซุเอลาเวเนซุเอลา ประกาศดังกล่าวเป็นครั้งที่สองที่ทรัมป์สั่งห้ามการเดินทางจากบางประเทศทรัมป์เคยลงนามที่คล้ายกันมาแล้วในปีหกสิบช่วงรัฐบาลชุดแรกเห็นไหม ประเทศไหนไม่เป็นประโยชน์เนี่ยเขาสั่งห้ามเข้าเลยของเราทำไมไม่ปิดพรมแดนให้หมดนะไม่ต้องค้าขายกับมัน มันอยากค้าขายก็ใครก็ปล่อยไปแล้วก็คนเขมรก็เชิญออกนอกประเทศไปเพราะว่าอะไรก็คุณบุกรุกประเทศเราถ้ามีเขมรอยู่ในเมืองไทยเป็นแสนเป็นล้านต่อไปแม่งหยิบปืนหยิบน้ำมันขึ้นมาคนละขวดประเทศเราก็ลุกเป็นไฟหรือเปล่า นะครับนะผมว่ามันต้องมีการตอบโต้นะถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเรากลายเป็นประเทศกระจอกเลยกลายเป็นกะลาแลนด์เลยคุณดูขนาดยูเครนประเทศเขาเล็กกว่ารัสเซีย อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ไม่มีอะไรอะไรเทคโนโลยีก็สู้รัสเซียไม่ได้แต่ประธานาธิบดียูเครนเขายังไม่ยอมรัสเซียเลยส่งโดรนเข้าไปถล่ม สนามบินสี่แห่งเครื่องบินบรรทุกอะไรต่างๆเสียหายไปสี่สิบลำสู้มาเป็นปีแล้วเขายังไม่ยอมเลยประเทศเขาเล็กกว่าเขายังไม่ยอมรัสเซียเลยเพราะประเทศเขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีผู้นำเขามีภาวะผู้นำแต่ของเราเนี่ยมันดูแล้วมันอ่อนด้อย ไร้เดียงสาทางการเมืองแบบที่คุณชอบว่า นะมันนะนะนะครับหรืออย่างที่ไอซ์บอกอะขาดความรู้ความสามารถในการบริหารชาติบ้านเมืองน้องไอซ์บอกสสพรรคประชาชนยังไม่พอยังขาดภาวะผู้นำ นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดูแล้วเลวร้ายมาก นะเนี่ยหลายๆคนบอกพูดไปหัวเราะไปนะบางคนก็ถามว่าเอ็งขำอะไรของเอ็งว่าอิง ประเทศเราโดนยึดดินแดนไปแล้วหกสองร้อยเมตรเนี่ย แม่ทัพภาคสองบอกเนี่ยเขมรบุกมาสองร้อยเมตรแล้วเอ็งขำอะไรของเอ็ง เอองงไปหมดเลย อืมอืมเออ อืมนะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์โทรคุยกับปูตินเรื่องบอกว่า จะซัดกับยูเครนทรัมป์ไปไม่ถูกเลยก็พูดง่ายเขาก็ยังสู้กันอยู่เลยยูเครนกับรัสเซียไม่มีใครก็ยอมหรอก เกียรติศักดิ์ศรีของประเทศแม่งมี และยิ่งบอกว่าเป็นพวกเดียวกันญาติตระกูลชินวัตรไปไปดองกับญาติฮุนเซนทักษิณทักษิณสนิทกับฮุนเซน หนูอิงสนิทกับฮุนมาเน็ต นะครับนี่กลายว่าสองคนสองประเทศเนี่ย คนก็ตั้งคำถามว่ามีการสมยอมอะไรกันหรือเปล่าประเทศเราจะเสียหายไหมไอการประกาศสงครามอะไรแบบเนี้ย นะการบุกรุกแบบเนี้ย นะเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองในแต่ละประเทศเนี่ยเป็นการสมยอมกันหรือเปล่าเนี่ยมันต้องตอบคำถามนะเพราะเพราะในเมื่อคุณสนิทกันนะทำไมคุณไม่คุยกันนะทำไมคุณปล่อยให้เพื่อนบ้านบุกรุก อ่าบ้านเรามันมันไม่มีอะไรน่าขำนะ อืม อืม นะครับ นะก็ไม่รู้ยังไงนะ ผมว่าดูแล้วก็ นายกคนนี้มันไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นแล้วมันมันมันแย่นะควรจะลาออกไปหรือยุบสภาไปหาคนอื่นดีกว่า อืมนะครับคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็ผิดหวังว่าเออให้นายกเราทำไมไปอ่อนแอแบบเนี้ยคุณลองคิดดูคนแถวอุบลราชธานีที่เลือกพรรคเพื่อไทยอะไรกันวะเขมรบุกมาสองร้อยเมตรแล้วนั่งเฉยหัวเราะอย่างเงี้ยแหละ นะครับอืม นะฮะ นะครับนี่แหละคือปัญหาครับ เออนะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะครับก็คิดว่าพี่น้องประชาชนก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปว่าเราจะเสียดินแดงตอนนี้เสียไปสองร้อยเมตรโชคดีเรามีทหารเนี่ย นะครับเรื่องต่อไปก็เป็นข่าวดราม่านะครับเมื่อวานนี้ก็คืออาร์ตพิสุทธิ์ นะครับที่เขามีการปะทะคารมกับคุณหมออ้ำ เมื่อคืนนี้ใครดูในช่องของพี่หนุ่มนะ นะนะหน่วงหวงกระแสอะไรต่ออะไรเขาเนี่ยโหนกระแสผมก็ดูบ้างหยุดบ้างก็ดูดูไปคร่าวๆนะก็ปรากฏสองคนก็โต้เถียงกันเคยเป็นคนรู้จักกันมาก่อนตั้งนานทำไมปนาวันนี้โพสต์กันไปโพสต์กันมาถึงแม้ไม่เอ่ยชื่อแต่ทั้งสองฝ่ายก็รู้ว่า นะเองเองโพสต์ถึงข้าข้าโพสต์ถึงเองก็โพสต์กันไปโพสต์กันมาแล้วก็เริ่มมีการด่ากันบ้างใช้คำหยาบกันบ้าง นะกวน